ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง BA123 แล้ววันนี้เราจะมารีวิวแมปที่เราสร้างบ้านสีสันเอาไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็เริ่มมาจากบ้านหลังแรกเป็นบ้านต้นไม้นะฮะ เราก็ไม่เคยลงคลิป หรือว่าเรามาสร้างเอาไว้เฉยๆ เราก็จำไม่ได้แล้ว เราเข้าไปสำรวจกันเลยดีกว่า เรามีบ้านหลายบ้าน <coughs> แล้วนี่ก็จะมีประมาณนี้เลย ไปกันต่อ ที่บ้านหลังที่ ไม่ใช่บ้าน มันเป็นแบบ ห้องเก็บของไปเชิงงั้น อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังที่สองที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่งมันดูไม่สวยเลย ปึ๊บ เปิดเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้ สวยให้กี่คะแนน บ้านหลังนั้นด้วย เราก็จะสร้างตาม อะไรต่างๆนานา และนี่คือบ้านหลังที่สามที่มันไม่มีคลิปเสียง เราไปก๊อปมาจากเพื่อน นี่เราก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะว่าคลิปนั้นไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย นี่เราตกแต่งเป็นดอกไม้ แล้วก็ เป็นแบบพวกนี้ เออ สวยสวยสวย ขึ้นมาในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ สวยเชย แล้วต่อไป เอ้ย อันนี้ว่าจะแหลกหน่อยนะ แล้วบ้านหลังที่ เฮ้ย สะพานรีวิวสะพานก่อน และนี่คือสะพานที่เราจะข้ามไป ฝั่งนี้เราจะไปสร้างเป็นบ้านอะไร อย่าดูกันก่อน เรามีโปรเจกต์ เยอะ จะสร้างเป็นบ้านคริสต์มาส ฮาโลวีน วันลอยกระทงด้วย เป็นบ้าน อันนี้เป็นบ้านหลังที่สาม บ้านหลังที่สามจะอยู่ใกล้ๆบ้าน ABC ซึ่งมันไม่ใช่ เราไม่ได้สร้างนะ เพื่อนเราสร้าง อันนี้เพื่อนเราสร้าง เราก็จะไปดูกัน นี่อันนี้เพื่อนเราสร้าง เพื่อนที่โรงเรียน เป็นประมาณนี้ เพื่อนเราสร้างไม่ค่อยเก่ง นี่แต่ตกแต่งสวยอยู่ สวยอยู่ที่แปลว่าได้อยู่ นี่คือเข้าไปข้างใน เอ้าล่วง ชั้นสองก็จะเป็นประมาณนี้ เราไม่ได้ตกแต่งนะเพื่อนตกแต่ง เพื่อนที่โรงเรียน ต่อไปเราจะเป็นบ้าน หลังสุดท้าย แต่ว่าเราจะมีโปรเจกต์เยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ หาบ้านก่อน มันไม่เชิงบ้าน มันคือแบบหนังสือ ห้องหนังสือ แต่ก็มีเตียงนอน ให้กี่คะแนน อู้ด้านหน้าก็สวยนะ เข้ามาข้างใน ก็จะเป็นเตียงนอนอย่างแรก จะเตียงนอนแล้วก็โต๊ะอะไรไม่รู้ช่างมัน แล้วก็นี่คือ หนังสือเต็มไปหมด สามารถหยิบได้นะ แต่เราไม่หยิบขี้เกียจ ต่อไปมันก็จะมีประมาณนี้เนาะ เราก็จะสร้างอะไรเยอะแยะมากมาย รอดูอีกอนาคตอีก 3 เดือน แล้วเราจะมาลงคลิป แต่ว่าแบบถ้าเราไม่ค่อยแบบ ไม่ได้ค่อยลงเพราะมันไม่มีเวลาด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันพากย์เสียงไม่ได้แต่จริงๆพากย์ได้แต่ว่าเราไม่ได้ feel ก็เลยแบบต้องมาพูดอย่างนี้แล้วมันก็จะมีเสียงรบกวนเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีเวลา เราจะมาทำให้ แต่ว่ารอหน่อย แล้วก็มันก็ใกล้จะจบแล้ว ตอนนี้มีแค่3 นาทีมันเร็วมาก เพราะฉะนั้นก็จะจบคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านฮาโลวีนด้วย แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา แล้วก็ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะกัน เรามาแค่มารีวิวบ้านเฉยๆ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง BA123 ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ